คือจริงๆมันเป็น forty-eight Group มันเป็นอยู่ที่ตั้งแต่ เอ เค บี ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ในญี่ปุ่นก็มีมาเป็นหลายวงที่มาเป็นวงน้องสาวแล้วก็ในประเทศไทยก็จะมี bnk48 แล้วก็วงน้องสาวเป็น CGM48 เป็นวงที่สองในประเทศไทยด้วยก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาทำเหมือนกันกับ บี เอ็น เค แค่มาเป็นชื่อว่าเป็น CGM48 ก็จะมีความไม่มีอะไรแตกต่างด้วยแล้วเห็นภาพคนเชียงใหม่แล้วก็มีความมาเป็นแบบมินิมอลมาธรรมชาติอะไรนี้ก็เลยตั้งแต่แรกก็ตั้งใจว่าอยากให้มาเป็นเด็กมันเป็นผู้หญิงที่มันเป็นน่ารักสดใสแบบธรรมชาติก็เลยมีคอนเซ็ปต์แบบว่าถ้ามันเป็นคน บี เอ็น เค ก็จะมีความมันเป็นวาไรตี้สนุกสนุกอะไรนี้แต่ว่าคนเราก็จะมีความแบบที่เด็กธรรมดาที่มาได้เป็น idol น่ารักสดใสนิสัยว่าเป็นมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบธรรมชาติอะไรนี้ก็เลยมาเป็นสอนน้องๆตั้งแต่แรกตั้งแต่รุ่นหนึ่งว่ามันไม่ต้องมาเป็นทำเป็น character คนตัวเองว่าต้องทำ character แบบนี้นะต้องน่ารักนะต้องมาเป็นเท่ๆนะอะไรก็มาเป็นอยากให้มาเป็นนิสัยหรืออะไรทุกอย่างมาเป็น นิสัยของตัวเองออกมาให้มาเป็นธรรมชาติของตัวเอง ก็แต่ละวง เอ เค บี หรือ บี เอ็น เค ซี จี ก็มาเป็นทุกวงก็จะเป็นได้ประสบการณ์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าว่าตอนที่อยู่ CGM48 ได้เรียนภาษาไทยมากขึ้นกว่าตอนที่อยู่ บี เอ็น เค เพราะว่ามันสิ่งที่ทำให้เรียนได้ภาษาไทยมาเป็นเก่งขึ้นคือ member CGM48 ค่ะแล้วรู้สึกว่า member CGM48 ก็จะมีความแบบที่พูดคุยกันมาสนุกกันแบบครอบครัวหรือว่าเป็นเพื่อนกันหรือแบบที่มันไม่ใช่ว่าเพื่อนในโรงเรียนอันเดียวก็เลยมีความอบอุ่นด้วยแล้วก็ทำให้มันเป็นเราได้สนิทกันได้มาเป็นรู้จักกันมากขึ้นด้วยค่ะ ก็จริงๆตั้งแต่เด็กคุณหนักก็ชอบเต้นร้องเพลงอะไรบ้างแต่ว่าว่าก็มาแค่เข้าไปมาโรงเรียนเต้นแล้วก็มาเป็นร้องเพลงก็แค่มาเป็นฝึกเพลงโทรศัพท์แล้วก็ร้องเพลงเฉยๆอะไรนี้แต่มันไม่เคยมีแบบเวทีขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น idol มันต้องเป็นส่งให้แฟนคลับที่มาเป็นติดตามพวกเราด้วยแล้วเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนแล้วไม่รู้คนนี้มาเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแล้วไม่รู้จักนิสัยด้วยไม่รู้ว่าเขามาจากไหนด้วยอะไรนี้ได้มาเป็นสิ่งที่เราทำเต้นหรือว่าร้องเพลงพูดอะไรต่างๆส่งให้แฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็รับเชียร์ให้ส่งกลับมาให้เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพเป็น idol มันเป็นยากแต่ว่าถ้ามาเป็นหลักวงการเป็น idol จริงๆก็มันไม่ได้ยากเพราะว่าเราชอบสิ่งที่มาอยากทำอยู่แล้วแล้วมันเป็นวันที่มีคนที่ดูเราหรือว่ามีคนที่ชมเรารู้สึกมีความสุขไปด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำทำให้มันเป็นคนอื่นมีความสุขได้ เป็นลินาก็จะเป็นของญี่ปุ่นเนาะก็เลยมามีความแบบที่ความคิดของญี่ปุ่นบ้างแล้วก็ตั้งแต่ใหญ่มาเมืองไทยตอนนี้ก็เป็นเจ็ดปีแล้วก็เลยได้มาเป็นเป็นสไตล์การทำงานอะไรต่างๆของที่ไทยแล้วก็ญี่ปุ่นมาผสมกันอะไรต่างๆแล้วก็ก็เลยคนที่เข้ามาสมัคร CGM48 ก็ไม่อยากให้มันเป็นเครียดว่าเอ้ยต้องเต้นได้ต้องร้องเพลงได้เพราะว่าพวกเราก็ยังไงก็มีซ้อมเต้นและซ้อมร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยมาเป็นอยากให้คนที่มีความฝันเอฟความฝันก็ได้ว่าเฮ้ยฉันก็อยากเป็นแบบอยากร้องเพลงเต้นด้วยกันกับ member ซี จี เอ็ม นะหรือว่าฉันก็อยากเป็น idol นะฉันก็อยากให้มาเป็นคนที่ดูเรามีความสุขนะเหมือนยังไม่ต้องคิดว่าฉันไม่มี skill ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเข้ามาวงแล้วก็มีมาเป็น member หรือว่าเป็นครูพี่ staff ทุกคนก็จะเป็นช่วยกันเต็มที่แล้วก็ทำให้เป็นน้องๆทุกคนพัฒนาขึ้นต่อไปแน่นอนค่ะก็เลยไม่อยากให้คิดว่าเอ๊ะฉันไม่มั่นใจแต่ว่าถ้ามีคนที่อยากสนใจก็ลองมาก่อนก็จะได้มาเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอนนะคะรออยู่นะคะ